กลับมาแล้วนะครับกับเวทีทองเวทีเธอนะครับ
ครับผม
หมดไปแล้วนะฮะภาพปริศนานะครับตอนนี้มาพบกับเกมต่อไปกันเลยนะครับกับเกมคำปริศนาครับ คำปริศนาของเรานะฮะมีทั้งหมดสามชุดด้วยกันนะฮะเรามีทั้งหมดชุดละเนี่ยสิบข้อข้อละหนึ่งคะแนนเพราะฉะนั้นชุดหนึ่งมีสิบคะแนนนะครับคำตอบของทุกข้อคำแรกนะฮะจะเหมือนกันหมดเพราะฉะนั้นหาคำนี้ให้เจอก่อนถ้าไม่ได้ผ่านไปก่อนเดี๋ยวเรากลับมาได้มีเวลาให้หนึ่งนาทีครับ
ครับผมอ่าคนที่มีคะแนนมากที่สุดนะฮะจะได้เล่นเป็นคนแรกนั่นคือคุณดรีมนะฮะจะเลือกแผ่นดิสหมายเลขหนึ่ง
ครับ
สองหรือสามครับ
อ่าเป็นเสียงพร้อมเพรียงกัน
สองครับสองครับ
สองนะฮะ
สอง
เอาละครับใครแล้วเนี่ยน้องดรีมนะฮะ
ครับ
กับคำปริศนาของเราอย่าลืมนะฮะคำตอบคำแรกของทุกข้อ หนึ่งถึงสิบ เหมือนกันเพราะฉะนั้นหาคำนี้ให้เจอถ้าไม่ได้ผ่านไปก่อนสิบข้อสิบคะแนนครับหนึ่งนาทีถ้าพร้อมแล้ว เริ่มครับอาหารหลักของคนไทยหอมมะลิเสาให้กินได้ทุกพัน
ข้าวแช่
ถูกครับมีคำว่าข้าวครับ
อาหารหลักของคนอีสานปั้นแล้วทานคู่กับส้มตำ
ข้าวเหนียวครับ
ถูกครับ
ขนมขึ้นชื่อของหนองมนที่ทุกคนต้องแวะชิม
ข้าวหลามครับ
ถูกครับ
ก่อนหุงต้องใส่น้ำบางตำราปลุกเสกใส่ผี
ข้าวสารเสก
เอาข้าวสารถูกครับ
ถูกครับเปรียบคู่รักเพิ่งแต่งงานความหอมหวานยังเต็มเปี่ยม
อ่ะผมฟังไม่ทันข้ามครับ
สินค้าแห่ขึ้นราคาเขาว่าเศรษฐกิจไม่ดี
ข้าว
เขาเรียกยุคข้าวอะไร
ข้าวยากหมากแพง
ถูกครับ
ถูกครับตั้งใจเล่าเรียนอย่าให้เลี้ยงเสียจุดจุดจุด
ข้าวสุก
ถูกครับ
ออกผลสีเหลืองเป็นฝักคนมักเอาไปต้มหรือคั่ว
ข้าวอะไร
ข้าวข้าวข้าวโพด
ออกผลสี
ถูกครับถูกครับ
โดนลุมชกเกือบตายกินแทบไม่ได้ต้องหยอดน้ำ
ข้าวต้ม
ถูกครับ
ของขึ้นชื่อจังหวัดเชียงใหม่แวะเมื่อไหร่ต้องไปอืม อันนี้ได้แน่นอน
ครับ
แต่เวลาหมดก่อน
ของขึ้นชื่อจังหวัดเชียงใหม่นะฮะแวะเมื่อไหร่ต้องไปกิน
เข้าถนนใหญ่
อืม
เอาแช่ข้าวแช่
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอะไรเข้าขนมใหญ่
ข้าวซอยเหรอ
เข้าซอยไง
ข้าวซอย
เอาถนนใหญ่ก่อน
เออ
เออเล่นไปอย่าไปท้อแจ๊ด
เปรียบคู่รักเพิ่งแต่งงานความหอมหวานยังเต็มเปี่ยม
ข้าวใหม่ปลามัน
ข้าวใหม่ปลามัน
อ่า
ข้าวใหม่ปลามันครับ
อ่า
เยี่ยมครับ
อ่ะเอาละครับคุณดรีมนะฮะทำไปได้ทั้งหมดนะครับแปดข้อแปดคะแนนรวมของเดิมอีกสิบคะแนนเป็นสิบแปดคะแนนครับ
เอาละครับ
ต่อไปกันเลยนะฮะ
ต่อไปเลยฮะ
คนต่อไปนะฮะอันดับสองนะครับพี่หยาครับจะเลือกแผ่นดิสหมายเลขหนึ่งหรือสามครับ
นะเป็นเสียงพร้อมเพรียงกันเอาหมายเลขสามค่ะ
หมายเลข
สาม
สามนะครับผม
ครับผม
นี่ครับ
อย่าลืมนะฮะหนึ่งนาทีนะฮะคำแรกคำตอบของคำแรกของทุกข้อเหมือนกันหมดถ้าไม่ได้หาคำนี้ให้เจอแล้วกลับมาใหม่ได้นะครับหนึ่งนาทีครับพี่หยาครับ
ครับ
ถ้าพร้อมแล้วเริ่มครับ ผลไม้รสเปรี้ยวหวานขอบใบมีหนามมีตารอบผล
สับปะรด
ถูกครับมีคำว่าสับนำหน้าครับ
เขาคือคนสำคัญคอยจัดการเรื่องของคนตาย
สับเปลือ
ถูกครับ
มีอยู่เจ็ดวันตั้งแต่จันทร์ถึงถึงอาทิตย์
สัปดาห์
เอ้ย
ถูกครับ
พูดจาไม่น่าเชื่อถือหารือด้วยไม่ได้
สับ
เขาเรียกคน
เอ่อ
พูดจาไม่น่าเชื่อถือหารือด้วยไม่ได้
เอ่อ
พวกสับอะไรพวกนี้
เอ่อเอ่อข้ามค่ะข้าม
สับอะไร
ข้ามนะฮะเกิดความโกลาหลทำให้มึนงงไม่เข้าใจ
สับสับประงกสับ
ไม่ใช่
สับสน
ถูกครับ
ถูกครับเทคนิคกลอุบายเจอบ่อยในนักฟุตบอล
เขาเรียกพวกสับอะไรถูกครับ
สับขาหลอก
เขาเธอและฉันเรียกกันแทนชื่อจริง
เป็นสับอะไร
สรรพนาม
ถูกครับ
คือคุณสมบัติของยาห้ามโฆษณาเกินจริง
สรรพคุณ
ถูกครับ
กรมสำหรับเก็บภาษีทั้งบุหรี่และสุรา
สัมภากร สรรพสมิต
ถูกครับ
นั่งประชุมอยู่ดีๆก็ทำท่าแบบนี้
สับประงก
ถูกครับ
เอาละครับพูดจาไม่น่าเชื่อถือหารือด้วยไม่ได้
พวก
ปรับ ทำอะไรฮะ
สับปรับครับ
สับปรับเออ
สับปรับนะฮะพูดจาไม่น่าเชื่อถือหารือด้วยไม่ได้นะครับ
พวกสับคนสับปรับ
สับ
อ่
สับปรับ
อะไรแบบนี้นะครับผม
า ครับโอ้โหได้เยอะนะ
ได้เยอะเหมือนกันนะฮะก็พี่หยานะครับทำไปได้เก้าข้อครับเก้าคะแนนรวมของเดิมอีกห้าคะแนนนะครับเป็นสิบสี่คะแนนครับ
อ่า อืมนะครับ
อ่า
เอาละครับมาถึงน้องนนท์แล้วครับเลือกแผ่นป้ายไหนดีครับ
คนนนท์ เอ๊
เออ
เอา เอา
เอ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ตลกกันมากเหรอ มันก็เหลืออันเดียวเนี่ย อ่าครับผมอ่าหมายเลขหนึ่งนะฮะ
โอ้ย เหลือหนึ่งยังเชียร์
ครับผม
เอาละครับเหมือนเดิมครับหนึ่งนาทีสิบข้อสิบคะแนนนะครับคำตอบคำแรกของทุกข้อเหมือนกันหมดนะครับถ้าไม่ได้กลับมาใหม่ได้ย้อนมา
ครับ
ฮะ
ได้
ครับ
ถ้าพร้อมแล้วเริ่มครับโอเคแปลว่า
ตกลง
ถูกครับมีคำว่าตกนำหน้า
จุดๆๆสะดุ้งอย่างแรงอย่ามาแกล้งแบบนี้นะ
ตกใจ
ถูกครับ
ชีวิตย่ำแย่ท้อแท้เพราะขาลง
ตกตกตกงาน
ไม่ใช่
ตกระกำลำบาก
ไม่ใช่
ไม่ใช่ครับ
ตกข้ามครับ
ผ่านกันเอาละครับเขาว่าผู้ชายได้แฟนรวยโชค
ตกถังข้าวสาร
ถูกครับ
อยู่ในสถานการณ์ที่ยากเดือดร้อนมากทั้งกายใจ
ตกระกำลำบาก
คล้ายๆตกไม่ใช่ตกอะไร
ตกยาก
อยู่ในสถานการณ์ที่ยากเดือดร้อนมากทั้งกายใจ
ข้ามครับ
ข้ามครับ
อารมณ์หงุดหงิดของช้างเกลี้ยวกล่อมมาก
ตกมัน
ถูกครับ
อยู่ไหนก็ปลอดภัยไม่พบอันตรายสักอย่าง
เขาเรียกคนตกอะไร
ตก
อยู่ไหนก็ปลอดภัยไม่พบอันตรายสักอย่าง
ข้ามครับ
เศร้าโศกเสียใจแต่เก็บไว้ไม่แสดงออกเขาเรียกว่าน้ำตาจุดจุดจุด
โหยาก น้ำตาตกใน
ถูกครับ
อาการของบาดแผลเริ่มแห้งเพราะใกล้หาย
ตกสะเก็ด
ถูกครับ
ครับผมล้าหลังจากเรื่องราวไม่รู้เรื่องฉาวของชาวบ้าน
พวกนี้เขาเรียกพวกถูกครับ
ตกข่าว
ชีวิตย่ำแย่ท้อแท้เพราะขาลง
ตกอะไร
ตกยาก
ไม่ใช่ตกอะไร
ตกหลุม
ไม่ใช่
ตกระดับ
ไม่ใช่เออคล้ายๆระดับอะ
ตกตกขั้น
ตกไม่สูงอะ
ตกเตี้ย
เออ
อะไรวะ
ตกที่มันไม่สูงอะ
ตกต่ำ
อ่าถูกครับ
ถูกตามถูกต้องครับอยู่ในสถานการณ์ที่ยากเดือดร้อนมากทั้งกายใจ
ตกอะไร
เอ่อตก ตกตก ตกที่นั่ง
ใช่ตกที่นั่งลำบาก
ตกที่นั่งลำบากอยู่ในสถานการณ์ที่ยาก
แล้วไม่บอกตกต่ำบอกพี่แจ๊ดไงพี่แจ๊ดเป็นคนยังไง
อ๋อเออ
เออ เออ
จะได้ถูก
ไอ้ ขอพูดอะไรขอพูดอะไรนิดนะ
ได้
ไปไปมาเนี่ย นนท์เริ่มไม่ใช่ว่ะ
ทำไมอะครับ
ฮะ
ทำไมอะ
โดนหลายดอกแล้วเนี่ยไม่ได้เอาคืนเลยอะ โทรโทรตามเพื่อนก็ไม่ทัน
เออ
ยอกยอกยอก
อืม และอีกอันนึงครับอยู่ไหนก็ปลอดภัยไม่พบอันตรายสักอย่าง
ครับผม อ่า
ตกน้ำไม่ไหลตกไฟไม่ไหม้
ถูกต้องครับตกน้ำไม่ไหลตกไฟไม่ไหม้นะฮะอยู่ในเอ่ออยู่ไหนก็ปลอดภัยไม่พบอันตรายสักอย่าง
ถูกต้อง ครับผมอ่ะคุณนนท์นะครับทำไปได้แปดข้อครับแปดคะแนนรวมของเดิมอีกห้าคะแนนเป็นสิบสามคะแนนครับ
ครับ อ่ะ
เอาละฮะมาสรุปอันดับกันหน่อยนะฮะคุณดีมนะครับผมมาเป็นอันดับหนึ่งมีสิบแปดคะแนนส่วนพี่อานะครับมาเป็นอันดับสองครับมีสิบสี่คะแนน
ใช่ เออ
คุณนนท์นะมาเป็นอันดับสามครับมีสิบสามคะแนนครับ
ครับผม อย่างเดียวเลยนะอย่าคิดหนักเดี๋ยวฟันปองฟันปลอมเขาหลุดออกมาข้างหน้าแล้วครับผม
นะฮะ
แรกๆก็เริ่มเออรู้สึกว่ากรี๊ดชอบหลังๆรู้สึกเหมือนกรี๊ดเกลียดเราแล้ว
เอาละครับ
ครับผม
เอาละครับเรายังเหลืออีกหนึ่งเกมที่จะตัดสินว่าใครจะเข้าไปชิงทองเพราะฉะนั้นต้องทำให้คะแนนเป็นอันดับหนึ่งและสองเท่านั้นนะครับ
ครับ ครับ
พักทำใจสักครู่เดี๋ยวกลับมาพบกับเวทีทองเวทีเธอ
เวทีทองเวทีทอง